สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงของคนลัคนาราศีกุมนะครับประจำเดือนสิงหาคมปี 2566 นะครับถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาอะไรนะครับผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับเพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะครับคนลัคนาราศีกุมนะครับดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับดวงโดยภาพรวมแล้วนั้นนะครับเดือนนี้เนี่ยจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยเข้ามารบกวนคนลัคนาราศีกุมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยเฉพาะในช่วงของวันที่1ถึงวันที่26สิงหาคมนะครับที่อาจจะมีปัญหาจากทางบ้านนะครับปัญหาความรักปัญหาเรื่องความเครียดส่วนตัวนะครับหรือปัญหาเรื่องความเจ็บป่วยเนี่ยเข้ามารบกวนชีวิตได้นะครับทำให้คนลัคนาราศีกุมเนี่ยไม่ค่อยที่จะสดใสเท่าไหร่นักนะครับแต่ทุกๆอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนจะผ่านไปได้นะครับหากมีสติมากเพียงพอนะครับส่วนในช่วงของวันที่27ถึงวันที่31นะครับสถานการณ์โดยภาพรวมเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับมีความเครียดวิตกกังวลน้อยลงนะครับและอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็จะเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงของวันที่18ถึงวันที่31สิงหาคมนะครับระวังจะมีปัญหาเรื่องของเพื่อนฝูงได้ง่ายนะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นนะครับช่วงของวันที่1ถึงวันที่17สิงหาคมนะครับเรื่องของผลงานเนี่ยจะดูเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่อาจจะเหนื่อยแล้วก็เครียดได้ง่ายนะครับและจะรู้สึกว่าเรื่องของงานหลายๆอย่างเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้จากผู้ร่วมงานหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญาคนอื่นๆนะครับทำให้คนลัคนาราศีกุมได้เกิดภาวะกดดันได้ง่ายนะครับส่วนในช่วงของวันที่18ถึงวันที่31สิงหาคมนะครับการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไวและรวดเร็วนะครับอาจจะต้องมีการปรับแผนงานนะครับหรือมีการเดินทางในเรื่องของงานมากนะครับจะอยู่กับที่ไม่ได้นะครับบางท่านอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนงานเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับการทำงานในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับจะต้องเน้นความไวในการจัดการเป็นสำคัญนะครับอย่าปล่อยให้เป็นปัญหาค้างคาเอาไว้นะครับไม่ได้แก้ไขอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นปัญหามากขึ้นนะครับการทำงานในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับต้องเน้นความไวในการจัดการเป็นสำคัญนะครับอย่าปล่อยให้ปัญหาค้างไว้ไม่ได้แก้ไขนะครับเพราะว่าจะทำให้เสียหายหนักกว่าเดิมได้นะครับและการแก้ไขปัญหาการงานนะครับอาจจะต้องการการพลิกแพลงมากกว่าเดิมนะครับถึงจะแก้ไขปัญหาเข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นนะครับโดยภาพรวมยังถือว่าด้านรายรับนะครับจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับจะหาเงินได้ง่ายหรือได้โชคลาภจากการเดินทางหรือว่าได้โชคลาภจากการไปพบปะเจรจากับผู้คนจำนวนมากๆนะครับสำหรับด้านรายจ่ายนะครับจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าจะมีรายจ่ายที่อาจจะมากกว่าปกตินะครับเพราะว่าผู้อื่นเนี่ยเป็นคนกระทำให้เกิดนะครับโดยเฉพาะในช่วงของวันที่18ถึงวันที่31สิงหาคมนะครับระวังจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองนะครับที่มีเหตุเกิดจากเพื่อนฝูงหรือว่าอุบัติเหตุได้นะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับเดือนนี้นะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่26สิงหาคมนะครับจะเป็นช่วงที่มีความขัดแย้งไม่ลงตัวกับคนในบ้านคนในครอบครัวได้ง่ายนะครับระวังจะมีเรื่องที่ตกลงกันไม่ได้นะครับหรือมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์โดยภาพรวมอาจจะดีขึ้นนะครับในช่วงของวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับแต่คนลัคนาราศีกุมก็ยังจะต้องเหนื่อยแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวอยู่นะครับสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับในความรักในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 17 สิงหาคมเนี่ยยังไม่ค่อยที่จะดีมากนักนะครับระวังจะขัดแย้งกันได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับมีปัญหาเข้ามาตลอดนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่ 18 ถึงวันที่ 31 นะครับเรื่องของความรักเนี่ยก็จะปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่จะเริ่มสบายอกสบายใจมากขึ้นจริงๆเนี่ยก็คือช่วงของวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ สำหรับคนโสดนะครับช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 17 นะครับไม่ควรจะเปิดรับใครใหม่ๆเข้ามาถ้าไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าจะเข้ากันได้ไม่ดีนักนะครับส่วนช่วงของวันที่ 18 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมเนี่ยมีโอกาสเจอคนหน้าใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนลัคนาราศีกุมอีกด้วยนะครับแต่กว่าจังหวะจะเปิดให้สานสัมพันธ์นั้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับก็อาจจะต้องรอในช่วงของวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมก่อนนะครับจึงจะสานสัมพันธ์ต่อกันไปได้ด้วยดีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีกุมนะครับประจำเดือนสิงหาคมปี 2566 นะครับก็ถ้าเกิดใครเนี่ยต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำที่สูงขึ้นนะครับท่านจะเป็นจะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของบุคคลนั้นๆเนี่ยมาทายประกอบร่วมด้วยนะครับท่านถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำมากที่สุดนะครับและถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ